นักกีฬาว่ายน้ำกว่า 300 คนค่ะที่เข้าร่วมการแข่งขันเมืองย่าโมสวิมมิ่งแชมเปี้ยนชิพครั้งที่ 3 ค่ะ ที่สระว่ายน้ำภายในสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวา 2550 อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ได้จัดการแข่งขันว่ายน้ำเมืองย่าโมสวิมมิ่งแชมเปี้ยนชิพครั้งที่ 1 ประจำปี 2567 โดยนายประสงค์จงกลนีประธานสโมสรกีฬาว่ายน้ำจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยคณะกรรมการสโมสรกีฬาว่ายน้ำจังหวัดนครราชสีมา ได้ร่วมกันจัดการแข่งขันขึ้น ซึ่งมีนักกีฬาว่ายน้ำเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้กว่า 300 คน สำหรับการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ ได้จัดตั้งแต่รุ่นอายุ 6 ปีจนถึงรุ่นอายุไม่เกิน 14 ปี และมีรุ่นทั่วไปให้กับผู้ที่มีความสามารถทางด้านกีฬาว่ายน้ำได้มาร่วมสมัครเข้าร่วมการแข่งขันด้วย ซึ่งจะทำการแข่งขันกันที่สระว่ายน้ำภายในสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 ใช้ระยะสั้น 25 เมตร เพื่อเป็นการพัฒนาวงการว่ายน้ำให้ไปสู่การแข่งขันในระดับสากล อีกทั้งยังเป็นการสนับสนุนให้กับเยาวชน หันมาสนใจกีฬาว่ายน้ำมากขึ้น และเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพื่อพัฒนาความสามารถไปสู่การเป็นตัวแทนของจังหวัด และทีมชาติต่อไปในอนาคตค่ะ
เป็นการจัดต่อเนื่องเพื่อพัฒนาเด็กใหม่ที่จะเข้าสู่นักว่ายน้ำขั้นก้าวหน้านะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นการจัดงานเฉลิมฉลอง งานย่าโมประจำปีแต่ละปีด้วย เพราะฉะนั้น แมตช์การแข่งขันว่ายน้ำย่าโมสวิมมิ่งเนี่ยก็จะเป็นถือว่าเป็นแมตช์ประเพณีของภาคอีสานไป เพราะมันเป็นแมตช์เริ่มต้นนะฮะเป็นแมตช์เริ่มต้นของนักกีฬาที่หลังจากพอเสร็จสิ้นประจำปีแต่ละครั้งเนี่ยเขาก็จะมีการพักร่างกายแล้วก็เริ่มฝึกซ้อมใหม่ แมตช์นี้ก็เป็นถือว่าเป็นแมตช์แรกของภาคอีสานนะเพราะฉะนั้น นักกีฬามือใหม่ทั้งหลายก็จะ มุ่งเป้าหมายมาที่นี่ ซึ่งเป็นสนามแรกที่เขาจะ ได้ประลองนะความสามารถของนักกีฬา แล้วก็พัฒนานักกีฬาต่อเนื่องนะฮะและนักกีฬาที่เกิดจากย่าโมสวิมมิ่งนี่ก็ตอนนี้หลายคนก็ผันตัวเองไปเป็นนักโปโลน้ำและก็ติดทีมชาติ และโดยเฉพาะนักโปโลน้ำของทีมชาติไทยเป็นผลผลิตจากการแข่งขันกีฬาน้ำย่าโมสวิมมิ่งเนี่ยฮะ3 ครั้งมาเนี่ยตอนนี้เราก็ติดทีมชาติไป7 คน นะและเป็นกำลังหลักนะฮะเป็นกำลังหลักเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนนะครับ นักกีฬาคนไหนที่ มีแววหรือมีความประสงค์อยากจะ เล่นโปโลน้ำก็มาสมัครได้ครับเราก็มีโค้ชป่านคือ อาจารย์บุญวีคอยสันเทียเป็นผู้ฝึกสอนนะฮะประจำอยู่ที่ศูนย์ที่นี่เลยนะครับก็เชิญชวนนะครับก็เชิญชวนวันนี้มีนักกีฬามาแข่งขันทั้งหมด 375 คน ในภาคอีสานแล้วก็ส่วนหนึ่งมาจากภาคกลางนะฮะมาจากสระบุรีอยุธยาและก็กทมนะครับนี่คือมาร่วมกิจกรรมในพื้น ในการแข่งขันครั้งนี้นะฮะจำนวนอีเวนต์นะฮะอีเวนต์นั้นทั้งหมด625 อีเวนต์นะฮะนี่คือรายการทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นแข่ง2วันวันหนึ่งก็300กว่าอีเวนต์นะฮะแต่ท่าว่ายก็คือเป็นท่าหลัก ฟรีสไตล์กรรเชียงผีเสื้อแล้วก็กบแล้วก็เดี่ยวผสมนะฮะเพราะว่าสระ25 เมตรแล้วเด็ก6 ขวบ <laughs> ถ้าลงสระ50 เมตรนี่คงไม่ไหวนะเพราะว่ามันยาวมันไกลนะครับแต่25 เมตรที่เขาได้ฝึกซ้อมได้เรียนรู้มาในระยะสั้นนะก็ถือว่ามาเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครั้งแรกในชีวิต ในสระ25 เมตรแล้วต่อไปเขาก็จะเติบโตไปข้างหน้าคือสระ50 เมตรครับ
ทั้งนี้นะคะ การแข่งขันว่ายน้ำเมืองย่าโมสวิมมิ่งแชมเปี้ยนชิพครั้งที่ 3 ประจำปี 2567 โดยสโมสรกีฬาว่ายน้ำจังหวัดนครราชสีมา ถือว่าเป็นสโมสรที่มีผลงานในการสร้างนักกีฬาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดมีนักกีฬาโปโลน้ำในสังกัดของสโมสรกีฬาว่ายน้ำจังหวัดนครราชสีมา ที่ได้เป็นตัวแทนทีมชาติไทยเข้าร่วมการแข่งขันในรายการต่างๆ ถึง 6 ราย และถือว่าเป็นอนาคตของโปโลน้ำทีมชาติไทย ซึ่งทุกคนก็เริ่มต้นมาจากการฝึกว่ายน้ำที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาแห่งนี้ค่ะ